สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง Analysis กลับมาประจำการอีกแล้วนะครับหลังจากที่บอลไทยนั้นหยุดพักไปแล้วก็เริ่มจะกลับมาแข่งขันกันโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ครับจะเริ่มฟาดแข่งกันหลายคู่หลายสนามสถานการณ์ค่อนข้างจะเข้มข้นและที่สำคัญนะครับเกมระหว่างเชียงรายกับการท่าเรือที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้มันจะเป็นเกมที่พิสูจน์เลยครับว่าหลังจากนี้เรื่องของการตัดสินใจในการบริหารจัดการผู้เล่นของแต่ละสโมสรกุนซือมีความเด็ดขาดมากแค่ไหนกับโปรแกรมที่เตะต่อเนื่องสามวันเตะสามวันเตะทั้งโปรแกรมบอลลีกและก็บอลถ้วยโดยเฉพาะทีมที่ยังไม่ตกรอบบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยนะครับจะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะหนักแล้วก็กรอบสำหรับนักเตะมากๆเราไปดูรายละเอียดเกมนี้กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาวิเคราะห์กับประตูและจังหวะสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับก่อนเกมจะเริ่มกว่างโซ้งมหาภัยเจ้าบ้านลูกทีมของเอเมอร์สันดาวซิลวาก็แน่นอนแหละครับหลังจากที่เปิดบ้านชนะสุโขทัยผ่านเข้ารอบสิบหกทีมของ เอฟ เอ คัพมาได้พวกเขาเนี่ยก็ไม่แพ้ใครเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันรวมทุกรายการแต่ว่าการลงสนามเจอท่าเรือเนี่ยจะขาดผู้เล่นสำคัญในแนวรับสองคนนั่นก็คือชินภัทรลีอ่อแล้วก็นักเตะใหม่อย่างวสันต์โฮมแสนที่ย้ายมาจากสุพรรณบุรีซึ่งติดโทษแบนสะสมมาจากทีมเก่าแต่ระบบการเล่นแล้วก็ตัวผู้เล่นหมุนเวียนของเชียงรายเนี่ยก็ถือว่าเขาบริหารจัดการได้ดีครับโดยฟอร์เมชั่นยังยืนพื้นที่สาม ห้า สองครับประตูเป็นสรานนท์อนุอินทร์เกาหลังสามคนธนศักดิ์ศรีสายบรินเนอร์เอริเก้แล้วก็สราวุธอินแป้นวิงแบ็กซ้ายขวานะครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วกับสุริยาสิงห์มุ้ยส่วนกองกลางก็มีศิวกรเตียตระกูลโชจีฮุนดาวเตะชาวเกาหลีที่ย้ายมาแทนที่ของอียองแรแล้วก็ชัยวัฒน์บูรานครับที่เจ็บไปแรมปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงขณะที่แดนหน้าเนี่ยใช้หัวหอกสองคนคืออัครวินสวัสดีและบิลโรซิมาส่วนการท่าเรือทีมเยือนครับระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือว่า สี่ สาม สาม นะครับประตูเนี่ยเป็นวรวุฒิศรีสุภาสี่กองหลังนะครับแบ็คขวานิติพงษ์เสลานนท์เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นธนบูลเกษารัตน์จับคู่กับอดิศรพรหมรัตน์และก็แบ็กซ้ายเควินดีโรมรำสองมิดฟิลด์ตรงกลางครับใช้ชาริลชัปปุยจับคู่กับโกซุนกีและก็สามตัวรุกทางซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาตรงกลางเซคิโอโซเรสทางขวาเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนลสันโบนิยาแน่นอนครับการท่าเรือก่อนหน้านี้บุกไปเสียท่าให้กับสมุทรปราการมาสามประตูต่อหกก็หยุดสถิติชนะติดต่อกันไปที่สิบนัดแต่ลูกทีมของทางโค้ชอูสราวุตรีพันธ์เกมนี้ก็มาด้วยความมั่นใจเลยครับหวังว่าจะมาเก็บสามแต้มให้ได้แม้ว่าจะขาดประกรณ์เปรมพักปีกขวาที่ติดโทษแบนแต่โดยรวมครับทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยถือว่าวันนี้ท่าเรือสมบูรณ์พอตัวแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากเพราะว่าถูกนำไปก่อนแต่ก็ได้สองประตูในช่วงท้ายเกมบทเอาชนะไปได้แล้วก็คว้าสามแต้มฉะนั้นตอนนี้ท่าเรือก็เลยรักษารอยต่อเป็นรองจ่าฝูงต่อเนื่องโดยมีแต้มตามหลัง บี จี เหลือเจ็ดคะแนนจากการแข่งสิบหกนัดเท่ากันโดย บี จี เนี่ยมีสี่สิบสี่แต้มขณะที่การท่าเรือมีสามสิบเจ็ด อันดับสามเป็นราชบุรี ยี่สิบเก้า คะแนนที่สี่บุรีรัมย์นะครับ ยี่สิบหก คะแนนและที่ห้าเชียงรายหลังจากที่เขาแพ้ในเกมนี้ครับทำให้ลูกได้เสียเนี่ยตกไปอีกหนึ่งลูกแม้ว่าแต้มจะเท่ากับบุรีรัมย์ที่ยี่สิบหกคะแนนแต่ว่าประตูได้ของเขาเนี่ยบวกอยู่แปดขณะที่บุรีรัมย์บวกอยู่สิบแต่ถ้าเกิดว่าเชียงรายสามารถเก็บเกมตกค้างได้หนึ่งเกมพวกเขาก็มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่อันดับสามแซงหน้าราชบุรีอีกครั้งด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าขณะที่หลังเกมจากการพ่ายแพ้ให้กับทางสิงห์เจ้าท่าเอเมอร์สันก็บอกนะครับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับเชียงรายและจริงๆพอนำเร็วก็ควรจะบวกประตูเพิ่มอีกแต่ว่าทำไม่ได้พอครึ่งหลังเนี่ยก็มาเสียสมาธิในช่วงท้ายเกมก็ชัดเจนแล้วว่าเกมใหญ่แบบนี้พลาดไม่ได้คือตอนนี้เนี่ยในมุมมองผมเชียงรายคงมองถึงการป้องกันแชมป์ลำบากแล้วครับเพราะว่าตามจ่าฝูง บี จี ถึงสิบแปดแต้มสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือมองแบบเกมต่อเกมครับและฟอร์มในบ้านต้องดีกว่านี้ให้ได้โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่ในกลุ่มหัวตารางหลังจากนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ทั้งบุรีรัมย์ บี จี และก็การท่าเรือในเกมล่าสุดถ้าเกิดอยากติดหนึ่งในสามเพื่อโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก็ต้องพยายามรักษามาตรฐานให้ได้ครับรวมถึงอาจจะต้องเบนเป้าไปโฟกัสกับ เอฟ เอ Cup อีกรายการอย่างจริงจังก็ได้ครับเผื่อว่าจับพลัดจับผลูไปคว้าแชมป์ขึ้นมาก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของ เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ได้เลยเช่นกันส่วนทางโค้ชอู๊ดสราวุตรีพันธ์ก็พูดนะครับบอกว่าโดยรวมเนี่ยจุดเปลี่ยนคือตัวสำรองที่ลงไปแล้วสามารถเปลี่ยนเกมได้ตามแท็กติกที่ซ้อมไว้ซึ่งถือว่าเป็นไปตามแผนที่ทำการบ้านมาส่วนหลังจากนี้สิ่งที่การท่าเรือต้องทำก็คือการบริหารจัดการให้ดีครับคือการหมุนเวียนผู้เล่นให้เหมาะสมในแต่ละเกมซึ่งก็มีเกมหนักรออยู่ในบ้านสามเกมติดหลังจากนี้คือศึก เอฟ เอ ครับรอบสิบหกทีมพบกับบุรีรัมย์วันที่สามกุมภาพันธ์จากนั้นอีกสามวันหกกุมภาพันธ์เจอกับสุโขทัยในเกมไทยลีกแล้วก็เปิดศึกภาคสามในฤดูกาลกับบุรีรัมย์อีกแล้วครับต่อเนื่องเลยในเกมไทยลีกวันที่เก้ากุมภาพันธ์ฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าเห็นโปรแกรมแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักฟุตบอลกับข้าวเกรียบทอดเนี่ยอะไรจะกรอบมากกว่ากันฉะนั้นก็ต้องมองแล้วก็โฟกัสไปที่การ recovery นักเตะการวางแผนในการหมุนเวียนผู้เล่น squad ทีมใหญ่แต่ถ้าเกิดลังเลไม่กล้าเปลี่ยนผู้เล่นก็ไม่ต่างจากทีมเล็กที่มีผู้เล่นจำกัดจำเขี่ยครับเกมไหนแท็กติกไหนเหมาะสมในการที่จะหยิบใช้เพื่อจะเอาชนะคู่แข่งหรือเก็บแต้มสำคัญที่จะทำให้รักษาระยะห่างหรือลุ้นในการเข้ารอบฟุตบอลถ้วยเป็นสิ่งที่จะวัดกึ่นของโค้ชเลยครับว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้ไหมส่วนรายละเอียดของเกมผู้เล่นวิธีการเล่นของทั้งเชียงรายและก็การท่าเรือจะเป็นอย่างไรวันนี้เหมือนเคยครับเราจะพูดคุยกับทางโค้ชแขกวิรยุทธ์บินอับดุลเราะห์มานซึ่งล่าสุดนะครับเพิ่งจะไปรับงานคุมทีมลำปางในไทยลีกสองในช่วงท้ายเนี่ยคงจะมาพูดคุยถึงรายละเอียดกับการทำงานในบทบาทใหม่ของกุนซือในระดับไทยลีกสองครั้งแรกของทางโค้ชแขกด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องโฟกัสก็คือวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปของทั้งสองทีมกับการกลับมาแข่งขันอีกรอบหนึ่งสำหรับไทยลีกที่หยุดพักไปร่วมเดือนนะครับเราไปดูหน่อยว่า ทั้งประตูที่เกิดขึ้นและก็จังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ วิธีการเล่นผู้เล่นใหม่แล้วกันผมอยากจะถามโชจีฮุนที่มาแทนอียองแรในโควต้าเอเชียเปลี่ยนเชียงรายเป็นไงบ้างครับ
คืออิงแลเขาจะเป็นตัวที่ intercept บอลดีด้วย แล้วก็ขยัน โชจีฮุนเนี่ยสไตล์คลาสสิกด้วยครับ แล้วก็มีการวางบอลความแม่นยำเพิ่มมากขึ้น เชียงรายน่าจะเสริมตรงเนี้ยเพราะว่าเขาขาดในเรื่องของลูก penetrate นะครับ ความแม่นยำของการจ่ายบอลก็เลยตัดสินใจเลือกคนนี้มา ประตูนำเร็วของเชียงราย พอตัดบอลได้เนี่ยเขาก็จะพยายามเซตบอลเพื่อหาจังหวะซ้ายทีขวาทีนะครับรอดูจังหวะโชจีฮุนนะฮะมองไกลแล้วก็มีความแม่นยำในเรื่องของคุณภาพในการวางบอลแล้วก็จังหวะ switching play ของทางเชียงรายเนี่ยจุดนัดพบระหว่างคนที่มีบอลกับคนที่ไม่มีบอล timing คุณภาพของการวางบอลเนี่ยมีความแม่นยำก็เลยทำให้ประตูนี้เกิดขึ้น จริงๆท่าเรือมีความผิดพลาดในเรื่องของการ mark ตัวครับไม่ได้มองผู้เล่นมองแต่จังหวะของบอลอย่างเดียว
เดี๋ยวหลังจากนี้แหละถ้าสไตล์ของโชจีฮุนชัดเจนอย่างที่โค้ชแขกบอกเนี่ยก็คงจะไม่เล่นง่ายเหมือนแบบนี้ละคงจะปล่อยให้มีเวลาในการวางบอลนานขนาดนี้ไม่ได้
คู่ต่อสู้ในแต่ละทีมถ้าดูเกมนี้นะครับแล้วศึกษาดูเนี่ยถ้าเจอกับเชียงรายก็คงจะต้องรีบบล็อกเร็วเชียงรายมาระบบหลังสามนะครับแต่พอเป็นเกมรับเมื่อไหร่ก็จะถอยวิงแบ็กเข้าไปรับต่ำเน้นในเกม deep defense มากนะครับตรงหน้ากรอบเขตโทษ เก้าถึงสิบ คนจะอยู่พื้นที่ตรงนี้ shape ก็จะหลังห้ากลางสามหรือสี่แล้วก็ทิ้งหน้าไว้หนึ่งตัวก็คือบิวใครมีบอลทางด้านข้างเนี่ยของท่าเรือเนี่ยพยายามที่จะมีผู้เล่นที่คอย cover
จะจ่ายเอายังไงดีครับบดินทร์ แปะมาให้โกซุนกิย้อนกลับไปเควิน
ท่าเรือก็พยายามเจาะพื้นที่ด้านข้างเปลี่ยนแกนอย่างรวดเร็วทางเชียงรายก็มีสมาธิบอลเข้าถึงตลอดสองคนตลอด
เควิน ย้อนกลับมาโกซุนกิครับ โกซุนกิคืนย้อน
ตรงนี้คือจุดเด่นที่เชียงรายตอนช่วงแรกทำงานเกมรับกันได้ดีแล้วก็สามารถที่จะแย่งบอลกลับคืนมาได้
โดนบิวไล่ให้มาที่ธนบูรณ์ โกซุนกิเคาะคืนกลับไป อดิศรเบิ้ลคืนมาให้กับโกซุนกิครับแล้ววางยาวตักลูกนี้มา บดินทร์มงตั้งเควินมงต่อแล้วเป็นโบนิย่าให้มาที่บดินทร์
จะมีการสอดซ้อนตลอดตรงพื้นที่ตรงนี้นะสองต่อหนึ่งตลอดนะไม่ได้ปล่อยให้เจอหนึ่งต่อหนึ่ง
ให้มาเควินเปิดลูกนี้โดนมงสกัดโดยธนศักดิ์ศรีใสบอลชิงจังหวะตกมาเข้าทางโกซุนกิครับ
ท่าเรือมาด้วยระบบ สี่สามสาม พอเป็นเกมรับจะเป็น สี่ห้าหนึ่ง แต่จุดเด่นวันนี้ที่โฟกัสนะครับก็คือตัววิงวันนี้โค้ชอู๊ดมาในการรับลึกเลยโดยการที่เอาปีกเนี่ยไปชนกับวิงแบ็กเลย back four ท่าเรือเนี่ยก็จะอยู่ชิดแล้วก็บีบพื้นที่ตรงแดนกลางโกซุนกิเป็นตัวสกรีนอยู่ตรงหน้าคู่เซนเตอร์นะครับโซเลสชับปุยตอนช่วงแรกนะครับก็คือคอยที่จะคุมพื้นที่
โกซุนกิ เซโกซัวเรสครับ
หลังจากนั้นช่วงกลางเกมท่าเรือก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับจังหวะเกมรุกก็คือโจมตีทางด้านข้างเพราะว่าท่าเรือเล่นระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยการโจมตีทางด้านข้างจะค่อนข้างได้เปรียบเชียงรายเนี่ยเล่นระบบหลังสามโดยมีวิงแบ็คแค่ตัวเดียวจังหวะที่ท่าเรือต้องการโจมตีด้านข้างเนี่ยจะเกิดสถานการณ์ประมาณสองต่อหนึ่งเนี่ยตลอด
โอ้โหแต่ว่าเจอลุมสามฝ่าไม่ไหวครับแต่ว่าเป็นเซโกซัวเรสจะไปเก็บบอลกลับมาได้เซโกซัวเรสโดนโชจิฮุนไล่ให้มาที่โกซุนกิโกซุนกิเจอศิวกรบีบครับ ต่อมาที่ธนบูรณ์ธนบูรณ์โดนกระแทกล้มลงไปเควินคืนเข้ากลางมา โกซุนกิขวานั่นว่างแล้วครับให้มาครับ นิติพงษ์เสลานนท์ดึงบอลลง ให้ย้อนมาชับปุยเปิดมาก็ติดอีกครับสลาวุธอินแป้นดักได้
คลิปต่อไปก็เป็นคลิปจังหวะลูก set play ของท่าเรือนะครับแล้วก็ดูเกมโต้กลับของทางเชียงรายนะครับก็จะเน้นในเรื่องของพื้นที่ว่างการวิ่งของผู้เล่นนะครับเหมือนก็คือเป็นการซ้อมมาเลยครับวิ่งไปทั้งแผงเลยช่วงชิงพื้นที่ว่างในการโจมตีลูกนี้ก็เกือบได้ประตูเหมือนกัน
ครับมาบล็อกได้ก่อนครับ แต่ทิ้งมาได้ครับการท่าเรือรอดไปธนศักดิ์ศรีใสเก็บบอลได้ธนศักดิ์ ลุยมาแล้วให้มาที่โชจีฮุนครับโชจีฮุน ตบเข้ากลางมาตั้งป้อมยิงติดบล็อกแต่ว่าโอ้โหฉลับเกือบจะเข้าเหมือนกันครับ
ครึ่งหลังก็มาดูเกมรุกเชียงรายครับการเล่น combination play เพิ่มมากขึ้นนะครับลูกจังหวะนี้ก็พยายามที่จะเซตหาจังหวะแล้วก็เล่น one touch two touch กับพื้นที่ว่างด้านข้างแล้วก็พยายามเจาะเข้าไปตรงกลางลูกนี้ก็ทะลุช่องใจทูทำช่องด้วยนะครับก็เกือบได้ประตูเหมือนกัน
แล้วบิวให้ทะลุลูกนี้สนุการตั้งป้อมยิงโอ้โหชนคานครับ เกือบจะได้ประตูที่สองครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับบิวโรซิมาครับกระจิ้มลูกนี้นี่โอ้โหสนุการได้หลุดเลยครับ ซัดเต็มเต็มยิงยัดอัดไปเลยครับแต่ว่า บอลนั้นเนี่ยมันพุ่งไปชนคานครับ
คลิปต่อไปก็เป็นคลิปที่จังหวะได้ประตูตีเสมอของท่าเรือเล่นเกมต่อเนื่องนะครับแล้วก็ช่วงชิงจังหวะผิดพลาดผู้เล่นเชียงรายก็ขึ้นโหม่งพลาดนะครับโชว์
บอลเปิดมาเซโกสอ้าวยิงยัดเข้าไปเลยครับ โอ้โหเป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ ทำประตูตีเสมอให้กับ การท่าเรือ เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
เอาละครับแม่ยิ้มได้ครับโค้ชอู๊ดสราวุตีพันธ์ครับ
ณัฐวุฒิก็ยืนถูกจุดพอดียัดบอลเข้าไปที่หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็จบด้วยการยิงหนึ่งจังหวะก็เลยได้ประตู
คือมันเสียกระบวนไปหมดเลยนะตั้งแต่ต้องเพิ่มผู้เล่นไปตั้งเป็นกำแพงเกมรับในกรอบเขตโทษเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่นของการท่าเรือพอบอลฉลับปุ๊บเนี่ยกำแพงก็เคลื่อนไปไม่ทันแล้วแล้วสุดท้ายมันก็ดันมาพลาดที่โจจีฮุนหม่งไม่ได้อีกพอหม่งไม่ได้ก็ดันมีแนวรับของเชียงรายล้มในกรอบเขตโทษอีกทุกอย่างมันก็ผิดฝั่งผิดฝาให้หมดเลย
นี่เป็นจังหวะการเล่นเกมรุกของท่าเรือนะครับแล้วก็โอกาสของ นูรูนครั้งแรกนะครับท่าเรือก็ยังโจมตีด้านข้างอยู่โดยการเล่น switching play แล้วก็ใช้ full back ในการโจมตีลูกนี้ individual ของเควินนะครับก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ยัด cross เข้าไปนูรูนปาดไปนิดเดียวนะครับข้ามคานไป
วันนี้บทบาทเซโกโซเรสเปลี่ยนไปไหมครับโค้ชแขก
drop ลงมาต่ำก็จากที่จะเป็นตัว playmaker เนี่ยจะกลายเป็นเหมือนเป็นตัว box to box แล้วฮะต้องช่วยในเกมรุกด้วยแล้วก็มาเล่นเกมรับด้วยคงจะต้องเห็นบทบาทของโซเลสในการที่จะเป็นคล้ายๆเหมือนอิเนต้าแมตช์ใดแมตช์หนึ่งโค้ชอู๊ดอาจจะส่งทั้งโบนิยาแล้วก็โบลี่ลงไปโซเลสน่าจะต้องเป็นตัว killer pass นะฮะแล้วก็โซเลสก็ค่อนข้างทำได้ดีด้วยเพราะเขาก็มีทั้งวินัยเกมรุกแล้วก็มีวินัยเกมรับด้วยครับถ้าตำแหน่งตรงตั้งแต่แดนกลางจนถึงแดนรุกเนี่ยเขาสามารถที่จะเล่นได้หมดฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยอย่างน้อยนักเตะต้องเล่นได้ประมาณสักสามตำแหน่งเวลาแข่งจริงๆเนี่ยบางทีสถานการณ์เนี่ยต้องมีการ rotation ตัวนักเตะหลายๆทีมระดับโลกตอนนี้ก็ rotate ผู้เล่นแล้วก็ระบบแล้วก็ทั้งตำแหน่งตรงนี้อาจจะเรียกว่าเป็น modern player ก็ได้ครับคลิปสุดท้ายนะครับก็เป็นจังหวะเกมรุกของท่าเรือซึ่งทำให้ได้ประตูสามแต้มนะครับเชียงรายใช้ผู้เล่นหกคนนะครับเข้าเกมรุกข้างหลังเขาก็จะเหลือประมาณสี่คนบวกกับจังหวะที่บล็อกแล้วก็เป็นเข้าทางท่าเรือพอดีท่าเรือก็ขึ้นเกมรุกแล้วก็การดักตัดควรที่ต้องมีตัวที่ต้อง cover ในตำแหน่งของบินเนอร์เสียบอลขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีตัว cover อยู่แล้วผู้เล่นหลายคนนะครับเราดูสังเกตดูภาพเนี่ยครับมองแต่บอลอย่างเดียวน่าจะคิดในจังหวะตรงสถานการณ์นั้นน่ะบินเนอร์น่าจะเอาอยู่แต่จังหวะมันไม่เข้าไปเข้าทางบอลของทางท่าเรือก็เลยเป็นช่องให้โบลี่ได้บอลแล้วก็มองนิดนึงเห็นนูรูนปุ๊บ quick เลยเปลี่ยนเลยจริงๆเขาเล่นหนึ่งต่อหนึ่งเองก็ได้แล้วก็ลูกนี้ตวัดเนี่ยยากมากนะแต่เขาแม่นยำมากเลยนะลูกนี้ก็เหมือนกับเป็นการประสานงานโดยใช้คุณภาพของผู้เล่นสองคนเลย
เปิดมานูรูนพักอกแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โห เป็นประตูขึ้นนำของการท่าเรือ เอฟ ซี เลยครับจากนูรูนศรียานเกมครับ
โอ้โหจากจังหวะฟาวล์ริมเส้นนะครับ ออกมานี่ไม่ถึงนูรูนครับบล็อกไม่ทัน เข้าไปครับทำให้ท่าเรือพลิกกลับมาขึ้นนำครับโอ้โห เรียกว่าพลิกนรกเลยนะครับจากโดนนำมา นำ จนได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหท่าเรือ
ช่วงท้ายนะครับอาจจะให้โค้ชแขกทิ้งท้ายฝากผลงานของตัวเองหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะไปรับงานคุมทีมใน ที สอง
ก็เข้าไปรับงานตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเตรียมทีมประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียว
ส่วนตัวผมมองว่าลำปางอ่ะไม่ไม่ตกแน่นอนแต่ว่าถ้าจะไปถึงเป้าหมายที่มันไกลแบบเซอร์ไพรส์เลยอ่ะสมมุติว่าอาจจะไปลุ้นในพื้นที่เพลย์ออฟเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะขึ้นไทยลีก
ตอนนี้ห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟในเจ็ดแต้มตอนนี้เหลือสิบหกเกมผมก็มั่นใจในเกมแท็กติกของตัวเองแล้วก็หวังไว้ลึกๆครับว่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุด
คุณทำเหมือนที่ทำ Analysis ให้คิดไซโค้งไหมทำอย่างนี้ไหมเวลาคุยกับลูกทีมอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าโค้ชคนไหนทำบ้างคือปรัชญาของผมคือผมต้องการปฏิวัติฟุตบอลไทยโดยการที่เป็นโค้ชสมัยใหม่ทั้งหลักฐานมีทั้งเหตุผลนะครับมาอ้างอิงกับนักเตะนะครับไม่ใช่เราพูดลอยๆไป การ analysis อย่างเงี้ยอย่างผมอุ่นเครื่องผมก็ต้องมาดูเกมหนึ่งเกมผมก็ตัดวิดีโอพรุ่งนี้ก็ประชุมทีมกับนักเตะ
สรุปแล้วเนี่ยเขาเคลียร์กันยังไงน้องๆนักฟุตบอลแล้วก็ตัวโค้ชแขกอีกสองเดือนเนี่ยมันจะได้เงินยังไงจบกันยังไงถึงจะทำให้น้องๆมีกำลังใจในการกลับเล่นฟุตบอลได้
เอาตัวผมก่อนนะที่คุยกันก็คือประธานก็คือเฮียยื้อครับคุณสุโชคเลิศวัฒนาโกเมศเขาก็บอกตรงๆเลยว่าคือเขาก็ประสบปัญหาสภาพคล่องทางการเงินแต่ตอนนี้เขาก็พยายามจะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมีการประชุมก่อนที่ผมจะมาอยู่แล้วปรับความเข้าใจกับนักเตะว่าโอเคเงินเดือนที่มันขาดหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะพยายามช่วยกันทุกสโมสรมันก็เจอปัญหากันหมดครับจริงๆแล้วอ่ะคนที่เข้ามาทำทีมครับหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญคือเขาเข้ามาด้วยใจรักอยู่แล้วเขาต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเขาก็ไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วก็พยายามที่ต้องหากรุงโรมอ่ะมันสร้างเสร็จไม่ได้วันเดียวอ่ะมันต้องใช้เวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาต้องใช้เวลาในการเยียวยาแต่ตอนนี้ทุกคนก็จับมือแล้วก็ร่วมเดินทางไปในทิศทางเดียวกันทุกคนเข้าใจแล้วแล้วก็สู้ต่อไปในอีกสองเดือนข้างหน้าครับฝากแฟนบอลลำปางครับก็ฝากติดตามเชียร์ทางสื่อโซเชียลนะครับกดถูกใจกดแชร์กดอะไรต่างๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสโมสร
ก็เป็นว่าหลังจากนี้นะครับเราคงต้องให้กำลังใจโค้ชแขกกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการทำงานในบทบาทของอาชีพกุนซือแล้วก็บทบาทของ commentator ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในคิดไซด์โค้ง Analysis หลังจากนี้ครับทุกสัปดาห์ก็เชื่อว่าคงจะมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันแบบนี้เรื่อยๆเพื่อให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็เข้าใจถึงวิธีการเล่นมากขึ้นว่าทุกสโมสรนั้นกำลังพัฒนาฟุตบอลไทยอย่างไรวิธีการเล่นของผู้เล่นใหม่ๆรวมถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของผู้เล่นบางคนเนี่ยเขาคิดเขาอ่านเขาทำอะไรกันอยู่และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube Facebook ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยพร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่แล้วก็เจอกันใหม่นะครับในตอนต่อไปวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ